สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suzuki Jimny Update ที่นี่เราจะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Suzuki Jimny อย่างครบถ้วนและละเอียดที่สุดและในวันนี้เราจะพาคุณไปดูรุ่นล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนรอคอยกันมานาน Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนหลงรักไว้ แต่เพิ่มความทันสมัยและฟังก์ชันใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในรุ่น ห้า ประตูที่เปิดตัวมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานและความสะดวกสบายในการเดินทาง ภายนอกของ Jimny สองพันยี่สิบห้า มาในลุคที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าที่ปรับปรุงให้ดุดันขึ้น พร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูสปอร์ตและพร้อมลุยทุกเส้นทาง สีใหม่ในปีนี้อย่างสีเขียว Army Green และสีเทา Steel Grey ก็เพิ่มความเท่ได้แบบเต็มๆ ภายในห้องโดยสาร Jimny รุ่นใหม่ได้รับการอัปเกรดในหอลายจุด เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ความสบายมากขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่ทันสมัย ด้านเครื่องยนต์ Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังมีเวอร์ชัน Mild Hybrid สำหรับตลาดบางประเทศทำให้การขับขี่นุ่มนวลและรักโลกมากขึ้นโดยระบบเกียร์ยังคงมีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางออฟโรด ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ราคาจำหน่ายของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสน บาทถึง หนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถออฟโรดสไตล์นี้ ที่มีทั้งความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมผสานกันอย่างลงตัว หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Suzuki Jimny หรือกำลังมองหารถออฟโรดที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Jimny สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่น่าสนใจมาก และเราจะคอยอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้คุณอย่างต่อเนื่องที่ Suzuki Jimny Update อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ